มาเข้าครัวกันจ้า เมนูนี้มีชื่อว่า rougail de saucisses อันดับแรกเตรียมหั่นไส้กรอกหมูรมควัน และวันนี้เราก็จะใช้ทั้งหมดสี่ห่อ หนึ่งชิ้นหั่นไปเลยค่ะสี่ท่อนนำหัวหอมสองลูกมาหั่นแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ผงขมิ้น น้ำมันถั่วลิสง ผสมให้เข้ากันและปิดไว้แช่ในตู้เย็นหนึ่งคืน วันถัดมาเราก็จะมาเริ่มทำกันค่ะ ในครกก็จะมีเกลือเม็ดใหญ่ พริกสองเม็ด ถ้ามีแขกมากินด้วยก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะมันจะเผ็ดเกินไป ใส่กระเทียม ผิวมะกรูด ขิง และผงขมิ้นตำให้เข้ากัน ตั้งน้ำมันถั่วลิสงให้ร้อน อันนี้เราใส่น้ำมันเยอะไปนะคะ ส่วนนี้เราต้องการแค่จะเอาไส้กรอกไปจี่ในหม้อให้สีสวยเท่านั้นค่ะ เมื่อทำไส้กรอกเสร็จแล้ว ให้ใช้น้ำมันและหม้อใบเดิม นำหัวหอมที่หมักไว้จากไส้กรอก แล้วก็หั่นเพิ่มอีกสองลูก นำมาผัดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ หั่นมะเขือเทศลูกประมาณเท่ากำมือนะคะ ประมาณเจ็ดลูก ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็วางใบไทม์ไว้ด้านบน เคี่ยวด้วยไฟอ่อน มาเตรียมเครื่องเคียงกันค่ะ ในครกก็เช่นเคย เกลือเม็ดใหญ่ พริกหนึ่งเม็ด หัวหอมที่ผัดกับน้ำมัน ผิวมะกรูด ขิง และผงขมิ้น ตำให้เข้ากันค่ะ มะเขือเทศหนึ่งลูกหั่นเต๋า ผักชี จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น ระยะเวลาการเคี่ยวเมนูของเราก็ไม่นานค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ เปิดฝาออกดูเป็นครั้งคราว ถ้าน้ำเยอะก็เปิดฝาทิ้งไว้ให้น้ำระเหยออกมา จนแกงของเราคลุกคลิกแบบนี้ถึงจะอร่อย จะให้ดีก็คือทำวันนี้แต่ไปกินพรุ่งนี้ เหมือนเราทำแกงพะโล้ยิ่งจะอร่อยมากค่ะ เสิร์ฟจริงๆก็จะมีข้าวสวย มีไส้กรอกแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ ส่วนสีเหลืองที่เห็นนั่นคือริซอตโต้ ผู้ชายลองทำกินคู่กันดูว่ามันจะอร่อยไหม สรุปไม่รอดค่ะ กินกับข้าวสวยดีกว่า รสชาติเมนูนี้จะเผ็ดร้อน ทานคู่กันกับเครื่องเคียงมันก็จะเย็นๆเข้ากันดี ใครยังไม่เคยลองทานก็ไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆจ้า